สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ วันนี้เขาจะไปไหนนะทำไมแต่งตัวสวยจังเลย ทำไมต้อง
แล้วเขาว่า
อ้าวทำไมต้องปิดอ่ะ เอา <laughs> เมื่อกี้นะคะ แบบโอ้โหก่อนที่จะถ่ายคลิปนี่คือแบบ น้องแต่งตัวแซ่บมากอะ ไปวิ่งไปเทไหน
ที่ในบ้าน
เทบ้านตัวเองนะ วันนี้แบบรู้สึกว่าแบบจะเปรี้ยวๆหน่อย
ไม่หรอก
พี่เย้ <laughs> กำลังสวยกำลังสวย น่ารักจน นู่นพระนุ่นน่ะ พระนุ่นน่ะ พระอะไร
หลวงพ่อรวย
บูชาที่ร้านทองบ่ เลื่อมทองด้วยบ่
4,000
4,000
4,000เท่าไหร่4,500มั้งตอนนั้น
อยากได้ เนี่ยพี่อยากได้ทองบาทนึงอ่ะ มันเป็นแบบอันแบนๆน่ะ
ไหน
พี่เห็นแกเอาลงบาทนึงพี่ก็เลยทักไปถามแกว่ายาวเท่าไหร่แกบอกว่า22
มึง
เบื่อมาก ถ้าพี่ขับรถเป็นนะพี่จะขับรถไปหานุ่นเลย
มา
ก็มันขับไปไม่เป็นเนาะ คอยดูเด้อ เนี่ยเห็นไหมต้องมีรอยยิ้มแบบนี้แหละน่ารัก
อยากเป็นคนเซ็กซี่อะต้องทำยังไง
น่ารัก
คลิปนี้เดี๋ยวโดนดราม่าเด้อ
เอาพูดพูดพูดเผื่อมีใครมาดราม่า
มันก็จะบอกว่าแต่งเดี๋ยวไอ้พวกบอกว่าแต่งตัวไปหาผู้ชายไหนเหรออะไร
เออ แสดงว่าเราจะสวยไม่ได้เลยใช่ไหม
นั่นสิ
ใช่เราต้องทำตัวเองให้มีคุณค่าเนาะเราต้องทำตัวแบบให้แซ่บอยู่ตลอดเวลา
เราจะเปลี่ยน
<laughs> เราก็ไม่ได้ไปโชว์ที่ไหนเราอยู่บนรถ เนาะ
เนาะ
ก็จะได้เห็นแต่ตอนคุยกันนี่แหละ ป้าไปทำนมปะ
ไม่เอาอยากทำ
ทำไม พี่อยากทำนมแต่ตีไม่ให้ทำตีบอกว่าชอบเล็กๆแบบนี้แหละวะซ่าน
หนูไม่ชอบอ่ะ ถ้าเขาจะชอบอ่ะเขาก็ต้องชอบในตัวเราที่เป็นอยู่ชอบที่เป็น
เนาะ เป็นตัวของเราเองนะ
ตัวของ
ได้รถวันไหนนี่
ไม่รู้อ่ะแต่เมื่อวานเซลล์โทรมาอยู่
ถ้าได้รถเรามาเล่นบ้านพี่เด้อ
รอหนูผอมก่อน
เดี๋ยว แค่นี้ยังผอมไม่พอเหรอ จะให้เหลือแต่กระดูกบ่
ยังไม่พอต้องผอมมากกว่านี้
ของพี่47พี่อยากได้45แต่ว่าพี่อยากเอาสะโพกลงอีกนิดนึง
อยากได้สัก49 50กำลังพอดี
ตอนนี้นุ่นเท่าไหร่40เท่าไหร่ เอ้า วันนั้นเห็นลงคลิปยังเห็นใส่กางเกงไอ้นั่นกับเสื้อเอวลอยได้เลย
อืม
เออ
กางเกงนั้นใส่ได้เฉยเลยอะ
เออ
หลวมตาม
ถ้าเป็นเมื่อก่อนนุ่นตอนแรกๆตอนผอมอ่ะ ใส่ได้ แล้วก็ใส่ได้ตอนนี้ ไอ้นี่คือชุดขับรถนะคะทุกคน นี่เป็นชุดขับรถนะคะ ไม่ได้ไปอ่อยนะคะไปทำงานค่ะเพราะว่าอยู่แต่บนรถค่ะ
ใช่เราอยู่แต่ในรถนะ
คือลงไปข้างล่างแบบคือชนิดแบบว่าเห็นแต่หัวกับคอเลยใช่ไหม ไม่คิดมาก แม่ไม่สงสัยเหรอจะไปวิ่งดินหรือจะไปไหนนี่
แม่ไม่สงสัยหรอกแม่ไม่อยู่ แม่จะเห็นคลิปพี่นี่แหละ
แม่ไปไหน เอาแม่ไปไหน
ไปนา
โอเคค่ะคลิปนี้สั้นๆให้มาดูความแซ่บของสาวนุ่นดัมซิ่งกันแซ่บแต่บนรถนะคะ
เราต้องแบบ
ไม่ได้ยั่วนะคะ
พี่ถ้าหนูมีตังค์หนูจะไปแบบรักษารักแร้ให้แบบสวยๆอะไรอย่างเงี้ย
เอารักแร้เป็นไร
รักแร้หนูไม่สวยอ่ะ
เอาใครจะไปดูโต
อุ๊ยเวลาใส่อ่ะมันไม่สวยหนูจะทำให้
ซื้อครีมมาทาซื้อครีมมาทา
ทาแล้วนุ่นใช้ทุกยี่ห้อตั้งแต่อานิสาเอย
แล้วมันไม่หายเลยเหรอ
อืม
ถ้าไปเล่นเซอร์ไปยิ่งอันนั้น
เลเซอร์
เออไม่รู้ว่าแพงหรือเปล่า โอเคค่ะดูกันแค่นี้พอเดี๋ยว FC จะละลาย งดดราม่านะคะเพราะว่าน้องไปวิ่งงานนะคะก็ให้น้องได้มีแบบอารมณ์แบบ
ก็แค่แต่งตัวถ่ายคลิป
ชิลๆบ้างอะไรบ้าง <laughs> บ๊ายบายค่ะ